อยากเป็น TikTok Shop Creator อยากมีตะกร้าสีเหลือง แต่ผู้ติดตามยังไม่ หนึ่งพัน อย่าหาทำสิ่งนี้ หลายคนค่ะหัวหมอค่ะ ไปสมัครเป็น TikTok Shop Seller เพื่อให้ตัวเองได้เป็น TikTok Shop Creator มีตะกร้าสีเหลือง แต่จริงๆ แล้วตัวเองไม่ได้มีสินค้าเป็นของตัวเอง อย่าหาทำนะคะ เพราะสิ่งนี้ค่ะ เวลาที่บัญชี TikTok Shop Seller ของเราไม่ได้มีรายการเคลื่อนไหวเกิน สามสิบ วัน ทาง TikTok Shop จะมีการส่งข้อความไปแจ้งว่าบัญชีของคุณไม่มีรายการเคลื่อนไหว และถ้าบัญชี TikTok Shop Seller ของคุณไม่ได้มีรายการเคลื่อนไหวเลย แม้คุณจะมีการไปเชื่อมโยงเป็น TikTok Shop Creator ก็ตาม เมื่อบัญชี TikTok Shop Seller ถูกปิด บัญชี TikTok Shop Creator ที่คุณเชื่อมไว้ก็จะถูกปิดโดยอัตโนมัติด้วยเช่นกันค่ะ ดังนั้นอย่าหาทำสิ่งนี้ศึกษาหาข้อมูลดีๆก่อน และทำช่องของตัวเองให้มีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คน เพื่อจะเป็น TikTok Shop Creator แบบถูกต้อง ช่องของเราก็จะปลอดภัยค่ะ และไม่โดนปิดนั่นเองค่ะ เมื่อรู้แบบนี้แล้วก็แชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆ รู้ค่ะ Kruneeni TikTok Expert ค่ะ